โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 77 เหมืองฉิงซาน นายรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกันฉินเฟิงประหลาดใจเล็กน้อย ก็ฉันเพิ่งจะเรียนไปเมื่อช่วงบ่ายนี้เองโจห้าวกล่าวฉินเฟิงถึงบางอ้อเพราะวิชานี้เขาเองก็มีเรียนเหมือนกันเพียงแต่ตนโดดมันก็เท่านั้นเอง เหมืองฉิงซานมีขนาดใหญ่มากแต่ปัจจุบันมันไม่มีความจำเป็นต้องทำเหมืองทองแดงอีกต่อไปแล้ว เลยขาดการดูแลจากสถานที่ชุมชนดังนั้นภายในเหมืองเลยถูกยึดครองโดยพวกค้างคาวยักษ์หากพวกเราไปที่นั่นการจะหาสัตว์ร้าย200ตัวมาฆ่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ตรงกันข้ามหากออกไล่ล่าทั้งทุ่งล่าน่ากลัวว่า3วันคงไม่ทันฉินเฟิงอธิบาย เดิมทีการสังหารงูชายแดนแถวแถวพื้นที่เพาะปลูกก็เป็นความคิดที่ดี แต่น่าเสียดายที่ฉินเฟิงกวาดล้างมันไปหมดแล้ว กระทั่งหนูยักษ์กินพืชที่เป็นอาหารหลักของมันก็สูญเสียไปเป็นจำนวนมากจากการบุกของกองทัพหนู โจห้าวกล่าวอย่างขมขื่นอย่าพูดด้วยท่าทีใจเย็นแบบนั้นจะได้ไหม มันก็จริงว่าถ้าไปที่นั่นพวกเราจะฆ่าสัตว์ร้ายทั้ง200ตัวได้ทันแน่ๆแต่นายไม่เคยได้ยินหรอว่าภายในเหมืองทองแดง มันมีค้างคาวยักษ์อยู่นับ 10,000 ตัวและทุกตัวล้วนเป็นเลเวล G3 แล้วแบบนี้พวกเราจะชนะมันได้ยังไงฉินเฟิงกล่าวน้ำเสียงหนักแน่นนายเชื่อฉันสิถ้ากระทั่งปัญหาแค่นี้นายยังสู้ไม่ได้ พอไปเจอกับกองทัพซากศพที่น่ากลัวยิ่งกว่า นายจะโค่นพวกมันลงได้ยังไง พอได้ยินแบบนั้นโจห้าวก็กัดฟันสีหน้าเปลี่ยนกลับมาเป็นมั่นคงมุ่งมั่นดังเดิม ถูกของนายไปก็ไป ไร้ซึ่งบทสนทนาใดๆอีกรถศึกของฉินเฟิงล่องเวหาต่อไปเนื่องจากพื้นดินมีสิ่งกีดขวางมากมาย มันเลยสามารถทำได้แค่ลอยไปข้างหน้าเท่านั้น1 ชั่วโมงต่อมาพระอาทิตย์ตกดินพอดีในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเหมืองฉิงซาน ปรากฏให้เห็นถึงปากทางเข้าเหมืองขนาดใหญ่บนพื้นดินมีรางรถไฟสนิมขอนอะซึ่งใช้ในการขนส่งแร่ทองแดงแต่ปัจจุบันมันอยู่ในสภาพบ้างสึกกร่อนบ้างผิดรูป รับนี่ไปซะนายจำเป็นต้องใช้ ฉินเฟิงโยนเกราะในสีเงินและปืนพลังงานออกไป นี่คือชุดเกราะในระดับราชันสัตว์ร้ายที่ถูกสั่งทำโดยฉินเฟิง ด้วยความแข็งแกร่งทางกายในปัจจุบันของฉินเฟิงกล่าวได้ว่าร่างกายของเขาเทียบเคียงได้กับผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่ฝึกฝนวิชาของพวกเส้าหลิน จึงเป็นธรรมดาที่ไม่ต้องการเกราะนี้ นี่มันอย่าบอกนะว่าโจห้าวสูญสิ้นน้ำเสียงท่าทีของเขาพอจะบอกได้เลยว่าตกใจขนาดไหน เพราะมันคืออุปกรณ์รูนที่กำลังสาดแสงสีเงินซึ่งเขาไม่เคยพบเห็นกับตาตัวเองมาก่อนเป็นความรู้สึกที่ทั้งคนทั้งร่างสติหลุดลอยไปชั่วขณะ แล้วนายละไม่ต้องใส่มันหรอแม้ว่าโจห้าวจะตื่นเต้นสุดๆแต่เมื่อคิดถึงฉินเฟิงเขาก็ระงับอารมณ์ทั้งหมดเหล่านั้นไปทันที ไร้สาระหน้าในนั่นแหละจำเป็นต้องใช้อย่าลืมสิว่าค้างคาวยักษ์พวกนั้นมันทำอะไรฉันไม่ได้ งั้นก็ขอน้อมรับด้วยความยินดีฮีฮีถ้ามีคนรู้ว่าฉันได้สวมชุดเกราะเงินนะพวกเขาคงอิจฉาแทบตายโจห้าวสวมเกราะในหัวใจรู้สึกปลอดภัยกว่าเดิมหลายส่วนจากนั้นทั้งสองก็ก้าวเข้าไปในถ้ำมืดวูมบังเกิดหนึ่งก้อนเปลวไฟลุกโชนขึ้นเป็น ability ไฟของฉินเฟิง แม้เจ้าตัวจะสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมในที่มืดได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโจห้าวจะมองเห็นมัน เลยเป็นธรรมดาที่ฉินเฟิงจะช่วยจุดไฟส่องทางให้แก่สหาย ต่อมาฉินเฟิงก็หยิบหน้าไม้และก้าวไปข้างหน้าฉันจะนำไปก่อนแล้วจะปล่อยบางตัวให้นายฆ่าพวกมันจำไว้ให้ดีว่าอย่าลืมใช้ทักษะลับน่องวายุเข้าใจแล้วและอย่าลืมเปิดบันทึกวิดีโอ รู้แล้วน่ามันจำเป็นต้องมีบันทึกวิดีโอในการล่ามิฉะนั้นพวกเขาจะพิสูจน์ว่าผู้ขอรับการทดสอบสามารถล่าสัตว์ร้ายครบทั้ง200ตัวได้อย่างไร ครั้งนี้โจห้าวไม่ได้เผยรอยยิ้มแย้มขี้เล่นบนใบหน้าของเขามันเคร่งเครียดเป็นอย่างมากกำลังภายในจากในร่างกายควบรวมไปที่สองหูและสองตาประสาทสัมผัสในการรับรู้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ไม่นานนักเสียงพัดกระพือของปีกก็ดังขึ้นพวกมันมาแล้วโจห้าวเกรงกำปั้นด้วยความประหม่าอย่างไรก็ตามทางฉินเฟิงเขาดูจะสงบกว่าโจห้าวมากนักเพราะท้ายที่สุดแล้วค้างคาวยักษ์เหล่านี้มีเลเวลแค่ G3 มันไม่สามารถทำอันตรายใดๆต่อเขาได้ วูสฉินเฟิงเหนี่ยวไกยิงสอนหน้าไม้ออกไปในความมืดมิดและโผล่สังหารสองสัตว์ปีกกลางอากาศในดอกเดียว สองค้างคาวยักษ์ถูกยิงเจาะเข้าที่หัวโดยตรงพวกมันร่วงตกลงกับพื้นเหลืออยู่ตัวเดียวเท่านั้นที่ยังบินอยู่ราวกับว่ามันสามารถค้นพบถึงความผิดปกติ เร่งโฉบเข้าหาตำแหน่งของฉินเฟิงกับโจห้าวอย่างรวดเร็ว นี่สำหรับนายฉินเฟิงก้าวไปด้านข้างหลีกไปให้พ้นทางไม่นานเกินรอในที่สุดโจห้าวก็เห็นถึงรูปลักษณ์ของค้างคาวยักษ์ในสายตา แม้จะเคยเห็นมันจากวิดีโอที่ได้รับการบันทึกเอาไว้ก่อนแล้ว แต่ก็ยังไม่น่าตกใจเท่ากับรูปลักษณ์อันน่าสยดสยองของอีกฝ่ายที่อยู่เบื้องหน้า ขนาดตัวของมันใหญ่มากเฉพาะตรงส่วนร่างกายมีขนาดอวบอ้วน ยาวกว่าครึ่งเมตรสองฝั่งเป็นปีกที่กางออกยาวกว่า 1.5 เมตรดูแข็งแกร่งและน่าหวาดกลัว ดวงตาสีแดงและเขี้ยวของอีกฝ่ายทำให้คนที่เฝ้ามองอดสั่นสะท้านไม่ได้ น้องวายุโจห้าวถีบตัวขึ้นสูงและม้วนตัวเตะไปยังทิศทางค้างคาวยักษ์อย่างแรง ฉวัดเฉวียนทว่าค้างคาวยักษ์ก็สามารถหลบได้อย่างไม่ยากเย็นมันอาศัยจังหวะที่สวนกันโฉบวูบแบบกรีดกรงเล็บแหลมเข้าใส่ไหล่ข้างหนึ่งของโจห้าว หากไม่ใช่เพราะเกราะในที่สาดแสงสีเงินเกรงว่าเนื้อของโจห้าวคงถูกฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นมองหาจังหวะกับมุมที่เหมาะสมก่อนแล้วค่อยเล็งเตะไปที่ปีกของมันฉินเฟิงเอ่ยแนะนำ โจห้าวรับฟังเขาขยับกายใช้ footwork ควรไปรอบๆจนในที่สุดก็ค้นพบตำแหน่งที่ดีย่ำเท้ากับพื้นถีบตัวลอยขึ้นเตะเข้าใส่ปีกใหญ่ค้างคาวยักษ์เอี้ยวตัวอีกคราวกลางอากาศม้วนเตะเข้าใส่ด้วยขาอีกข้าง โดนไปถึง2ดอกในคราวเดียวกระดูกปีกของค้างคาวยักษ์ก็แตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อกระดูกปีกแตกนั่นหมายความว่ามันไม่สามารถบินหลบหนีไปได้อีกแล้ว ค้างคาวน้อยแกบินหนีไม่ได้อีกแล้วตายซะเถอะโจห้าวชักปืนพลังงานตรงเอวออกมา เล็งไปทางหัวค้างคาวยักษ์และลั่นไก สมองค้างคาวยักษ์ถูกเจาะเป็นรูมันจบชีวิตลงโดยสมบูรณ์ อย่าลืมเก็บรวบรวมโลหิตหัวใจปีกแล้วก็หางของมันด้วยนะ ฉินเฟิงสั่งคำหนึ่งส่วนที่ดีที่สุดของค้างคาวยักษ์ก็คือโลหิตหัวใจ มันสามารถใช้ทำเป็นยาง่ายๆที่มีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างร่างกายและจิตวิญญาณ ประสิทธิภาพเทียบเท่าได้กับยาเสริมแกร่งเกรดจีส่วนปีกของมันคู่หนึ่งมีมูลค่าราวๆ 2,000 เหรียญเงินจำนวนนี้มิอาจดึงดูดความสนใจจากฉินเฟิงได้ แต่สำหรับโจห้าวมันคือโชคลาภก้อนใหญ่ ส่วนหางค้างคาวมีขนาดเล็กที่สุดง่ายต่อการเขนย้ายเหมาสมสำหรับที่จะใช้เป็นหลักฐานในการทดสอบโจห้าวหยิบมีดสั้นและเข็มสกัดวัตถุดิบออกมาการต่อสู้ในครั้งนี้ช่วยเรียกความเชื่อมั่นให้กับเขาได้มาโข แน่นอนว่าต้องขอบคุณพลังป้องกันอันแข็งแกร่งของเกราะเงินด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นทั้งสองก็ค่อยๆเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆยิ่งลึกก็ยิ่งมีค้างคาวยักษ์มากขึ้นเป็นเงาตามตัว ทุกครั้งที่เกิดการต่อสู้ฉินเฟิงจะเหลือค้างคาวยักษ์ทิ้งไว้ตัวหนึ่งให้โจห้าวจัดการ ในแต่ละครั้งความไวในการสังหารมันของโจห้าวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพรสวรรค์ของโจห้าวเดิมก็ไม่เลวอยู่แล้วบวกกับการใช้ทักษะลับกำลังภายในระดับ B นอกจากนี้ยังมีกระบวนท่าวรยุทธ์ที่ใช้กระโดด ทำให้โจห้าวไม่มีปัญหาในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายในเลเวล G3 เหล่านี้3 ชั่วโมงต่อมาโจห้าวก็หมดแรงไม่สามารถฝืนสู้ได้อีกต่อไป เพราะยังไงสกำลังภายในของเขาเดิมทีมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรอยู่แล้วถึงจะไม่ได้ใช้มันตลอดเวลาก็ตาม แต่ก็มาถึงขีดจำกัดจนได้ในที่สุดวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันขอบใจแล้วก็ขอโทษที่ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆโจห้าวไม่ขัดขืนเขาไม่พยายามแซงทำเป็นเข้มแข็งหลังจากยึดสินสงครามทั้งสองก็เตรียมเดินทางกลับพอมาถึงรถศึกโจห้าวก็เริ่มกลายเป็นตื่นเต้นอีกครั้ง จากที่คำนวณดูคร่าวๆดูเหมือนว่าฉันเพิ่งจะสังหารค้างคาวยักษ์ไปได้มากกว่า50ตัวโจห้าวรีบนับ และพบว่าภายใน3 ชั่วโมงเขาสามารถเก็บเกี่ยวได้ถึงขนาดนี้แม้จะเสียเวลาไปบ้างในช่วงแรกๆก็ตามหากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหมายความว่าภารกิจสัตว์หารสัตว์ร้าย200ตัว คงไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินกว่าจะสำเร็จใช่ไหม ณจุดนี้โจห้าวเริ่มรู้สึกว่าการทดสอบนี้มันช่างง่ายดายง่ายเกินไป นี่หมายความว่าเขาครอบครองความสามารถในการเอาชีวิตรอดในทุ่งหล้าอยู่แต่แรกแล้ว เพียงแต่ยังไม่รู้ตัวใช่หรือไม่ช่วงเวลานั้นเองโจห้าวรู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างแท้จริง มุมมองของมันกว้างขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนพอถึงเวลาเที่ยงคืนทั้งสองก็กลับมายังสถานที่ชุมชน ฉินเฟิงพาโจห้าวเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์ของกลุ่มหวันซ่ง เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าร้านของกลุ่มหวันซ่งจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทันทีที่ฉินเฟิงเดินเข้าประตูเขาก็พบกับซุนน้อยในชุดสูทผมบนหัวถูกหวีจนเรียบเนียน และยังมีตราสีเงินขนาดเล็กติดไว้บนหน้าอกซ้ายเขียนเอาไว้ว่าซุนเชียนตำแหน่งผู้จัดการฉินเฟิงยกคิ้วสูงเขาไม่คาดคิดเลยว่าซุนน้อยจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้ว หลังจากที่เขาไม่ได้มาแค่ 2-3 วัน อ้าวมิสเตอร์ฉินเมื่อเห็นฉินเฟิงดวงตาของซุนน้อยก็เปล่งประกายสดใส เจ้าตัวก้าวออกมาทักทายฉินเฟิงอย่างเป็นกันเองทันที ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อุปกรณ์สื่อสารของฉินเฟิงเกิดการสั่นไหว โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 78 ลักพาตัวแรงสั่นไหวที่คุ้นเคยนี้ทำให้ฉินเฟิงกวาดมองไปรอบๆโดยไม่รู้ตัว กระทั่งในตอนเที่ยงคืนร้านค้าอุปกรณ์ของกลุ่มหวันซ่งก็ยังเปิดทำการให้ซื้อขาย อันที่จริงช่วงเวลาทำการซื้อขายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในตอนกลางคืนซะมากกว่าเพราะช่วงเช้ามันคือเวลาที่ลูกค้าส่วนใหญ่ของพวกเขาออกไปต่อสู้ และปัจจุบันในร้านขนาดใหญ่มันมีคนอยู่ทั้งสิ้น5กลุ่ม ทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงไม่ขยับไหวหรือแสดงอาการพิรุธใดๆเขาเหลือบตาลงมองอุปกรณ์สื่อสารอย่างใจเย็น แจ้งเตือนนักล่าเงินรางวัลล็อกเป้าหมายอาชญากรหลิวเจียหมิง แจ้งเตือนนักล่าเงินรางวัลล็อกเป้าหมายอาชญากรหลิวเจียซิง แจ้งเตือนนักล่าเงินรางวัลล็อกเป้าหมายอาชญากรหลิวเจียฝู ไม่เพียงแต่ฉินเฟิงที่กำลังมองไปที่มันโจห้าวก็ยกข้อมือขึ้นมาเช่นนั้น จากนั้นสีหน้าของเขาก็กลายเป็นตึงเครียดตั้งแต่คราวก่อนที่ฉินเฟิงไล่ล่าและสังหารไวเปอร์ลง โจห้าวก็ทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลมา โจห้าวต้องการจะเอ่ยอะไรบางอย่างแต่ฉินเฟิงก็ชิงส่งสัญญาณให้เขาโจห้าวเลยหุบปากเงียบซุนน้อยไม่เจอกันแค่ 2-3 วันคุณก็เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการซะแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะฉินเฟิงกล่าวกับซุนเชียนซุนเชียนเร่งตอบรับทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณมิสเตอร์ฉินที่ช่วยดูแล ฉันเลยสามารถทำเงินมหาศาลให้กับทางร้านจนมีวันนี้ เหตุผลที่ซุนเชียนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการนั้นแน่นอนว่าเพราะฉินเฟิงเล่นสั่งทำอุปกรณ์รูนเงินมีดกษัตริย์ครามและอื่นๆที่ต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากผ่านทางซุนเชียนทั้งหมดเลยกลายเป็นผลงานของเจ้าตัวไป ทางสำนักงานใหญ่กลุ่มหวันซ่งเลยตัดสินใจให้ซุนเชียนทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทันที ตำแหน่งนี้ไม่เพียงเป็นการยืนยันความสามารถของซุนเชียนแต่ยังเนื่องมาจากลูกค้ารายหลักอย่างฉินเฟิง ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงนั้นเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆดังนั้นปริมาณการทำธุรกรรมของเขาย่อมเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว และหากยังคงติดต่อซื้อขายผ่านพนักงานตำแหน่งเล็กๆเกรงว่าคงไม่อาจสร้างความพึงพอใจให้แก่ฉินเฟิงได้มากพอผลลัพธ์คืออาจทำให้ฉินเฟิงไม่พอใจ และสูญเสียลูกค้าคนสำคัญไป นี่คือความคิดของทางกลุ่มหวันซ่งและเป็นที่มาของตำแหน่งของซุนเชียนสำหรับผู้จัดการร้านคนก่อนซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนเธอได้ถูกปลดจากตำแหน่งเดิมไปแล้วเพราะทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอขณะนี้กำลังแนะนำสินค้าให้ลูกค้าคนอื่นด้วยรอยยิ้มฝืนๆอยู่ หากไม่ใช่เพราะว่าเธอมีญาติเป็นผู้ใช้พลังที่แข็งแกร่งและก็เกรงว่าเธอคงถูกไล่ออกจากร้านนี้ไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องขอบคุณไปหรอกคุณแค่ทำงานของตัวเองได้ดีต่างหาก อ้อจริงสิคราวนี้ผมก็เอาของดีๆมาขายอีกแล้วนะว่าจบฉินเฟิงก็หยิบห่อวัตถุดิบขนาดใหญ่ออกมา แม้ว่าปีกค้างคาวยักษ์เหล่านี้จะสามารถพับได้แต่ฉินเฟิงเล่นฆ่าพวกมันไปมากกว่า100ตัวในคืนเดียว ดังนั้นเลยต้องแบกกันมาในสภาพนี้โอเคฉันจะเรียกคนมาช่วยนับสินค้าทันที พอดีว่าเพื่อนของผมก็มีของมาขายอีกชุดหนึ่งเหมือนกันรบกวนช่วยนับแยกด้วยนะ ไม่มีปัญหาแล้วหลายคนก็เริ่มกรูกันเข้ามาวุ่นวายราคาของปีกค้างคาวยักษ์ไม่คงที่ หากนำไปแยกขายทีละชิ้นจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 เหรียญ แต่หากขายผ่านทางกลุ่มหวันซ่งจะขายได้ในปริมาณเยอะๆทว่าราคาจะถูกลงรับซื้อแค่ชิ้นละ 2,100 เหรียญเท่านั้นพอมีหลายคนเข้ามาช่วยนับงานก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว สินค้าของมิสเตอร์ฉินมีมูลค่า 275,000 เหรียญส่วนมิสเตอร์โจห้าวมีมูลค่า 111,300 เหรียญ พวกคุณต้องการซื้ออะไรเพิ่มเติมก่อนจะรับเงินหรือเปล่าซุนเชียนถาม ฉินเฟิงครุ่นคิดครู่หนึ่งและกล่าวเอาเป็นชุดต่อสู้ T7 ก็แล้วกัน ชุดต่อสู้ T7 มีราคาแพงกว่าชุด T3 ที่ฉินเฟิงเคยใส่ก่อนหน้านี้ราคาของมันอยู่ที่ราวๆ 150,000 เหรียญ แต่คุณภาพก็ดีกว่าเดิมตามราคากล่าวได้ว่าหากสวมใส่ชุดนี้ ฉินเฟิงจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยจากการต่อสู้ในห้องทดลองระหว่างเหอหลี ส่วนทางโจห้าวเขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะใช้เงินซื้ออะไรในตอนนี้ ฉันไม่ต้องการซื้ออะไร รับทราบฉินเฟิงลองสวมชุดรบเขาพยักหน้าด้วยความพอใจสั่งซุนเชียนหักเงินสำหรับชุดรบใหม่จากนั้นก็รับเงินส่วนต่างพร้อมกับโจห้าวไปกันเถอะฉินเฟิงกวักมือมาทางโจห้าว โจห้าวต้องการจะเอ่ยอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ขัดคำพูดของฉินเฟิงทั้งสองเดินออกจากร้านไปพร้อมกัน ทันทีที่พวกเขาออกมาโจห้าวกอดไม่ไหว ฉินเฟิงทำไมนายไม่คิดจะทำอะไรเลยล่ะอาชญากรทั้ง3คนอยู่แค่ในเลเวล G เท่านั้นเองนะโจห้าวกล่าวฉินเฟิงสามารถสังหารไวเปอร์ลงได้แล้ว3คนนี้จะนับว่าเป็นสิ่งใด ฉินเฟิงส่ายหัวและตอบพวกเขาไม่ทำอะไรหรอกแค่กำลังเลือกซื้อปืนอยู่เท่านั้นเอง โจห้าวกำลังคิดตามแต่ฉินเฟิงก็ชิงกล่าวซะก่อนต่อให้พวกเขามีความกล้ามากกว่านี้สัก10เท่า พวกเขาก็ไม่กล้าปล้นร้านอุปกรณ์ของกลุ่มหวานซ่งหรอกแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพวกเขากำลังเลือกปืนกันอยู่ถ้าจู่ๆฉันพุ่งเข้าไปจับกุมแล้วในปืนมีกระสุนขึ้นมาพวกมันจะไม่สาดยิงจนคนบริสุทธิ์ที่อยู่รอบๆโดนลูกหลงหรอกหรอเพราะยังไงซะพนักงานขายของร้านหวานซ่งก็เป็นเพียงคนธรรมดามิได้มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆและอีกอย่างคนที่กำลังแนะนำอาชญากรทั้งสามอยู่ก็เป็นแค่วัยรุ่นหญิงอายุ 20 ปีเท่านั้น โจห้าวเหลียวหลังกลับไปโดยไม่รู้ตัวเพื่อต้องการจะดูว่ามันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นหรือเปล่า ในหัวใจเผยถึงร่องรอยของความกังวลเล็กน้อยแต่ก็เพราะการเหลียวหลังของเขานี่เลยทำให้เห็นว่าอาชญากรทั้งสามไม่ได้คิดปล้นร้านจริงๆพวกเขาก้าวฉับๆออกมาและดูเหมือนว่ากำลังตรงมาทางเขากับฉินเฟิง โจห้าวตกตะลึงงันไปวูบหนึ่งกับภาพตรงหน้าเหอเหอฉินเฟิงหัวเราะเบาๆเขาอุตส่าห์ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมีแกะอ้วนรนเข้ามาหาที่เอง ปัจจุบันฉินเฟิงสวมชุดแบรนด์เนมในขณะที่โจห้าวแต่งกายในชุดนักเรียน ด้วยเหตุนี้ทั้งสองคนจึงดูไม่เหมือนกับนักสู้ในทางตรงกันข้ามคนหนึ่งดูเหมือนลูกชายผู้มีอิทธิพล อีกคนดูเหมือนคนของทหารรับจ้างที่มาเพียงลำพังหรือไม่ก็เป็นคนที่ปิดซ่อนความแข็งแกร่งแล้วมาขายของ แต่แน่นอนว่าพวกอาชญากรย่อมเชื่อในข้อแรกมากกว่าเพราะเป้าหมายในข้อแรกมักจะตกเป็นเป้าหมายของสามพี่น้องตระกูลหลิว เป้าหมายในการลักพาตัว ในเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลประวัติของทั้งสามพี่น้องก็คือ พวกเขามักจะใช้วิธีการดังกล่าวในการลักพาตัวเหยื่อ จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์สื่อสารเพื่อหลอกลวงญาติของเหยื่อทำทีเป็นของเงินให้โอนมา จากนั้นก็ทำการข่มขู่พวกเขา และอัตราความสำเร็จของแผนการดังกล่าวนี้ก็สูงมากทั้งสามคนก่ออาชญากรรมมาแล้วหลายครั้ง มาทางนี้ฉินเฟิงกระซิบกับโจห้าวทั้งสองไม่กลับไปที่รถล่องเวหาแต่ตรงไปยังมุมถนนด้านข้าง อาชญากรทั้งสามมองหน้ากันหนึ่งในนั้นแยกตัวไปเตรียมรถอีกสองคนไล่ติดตามฉินเฟิงกับโจห้าว หลังจากนั้นพี่ชายคนโตหลิวเจียหมิงก็ชักมีดออกมายกขึ้นง้างเตรียมจะฟันใส่โจห้าวโจห้าวที่ตื่นตัวอยู่แล้วในที่สุดก็ทนไม่ไหวชิงหมุนตัวกวาดเตะเป็นวงสวนกลับไป เรียง กลับกลายเป็นหลิวเจียหมิงซะเองที่ถูกลอบโจมตีใส่อย่างกระทันหัน เขากระเด็นหงายหลังถลายไป3 เมตร อักไอสารเลวเอ๋ยหลิวเจียหมิงไม่คาดคิดเลยว่าโจห้าวจะต่อต้านเขาเจ้าตัวสบถสาปแช่งด้วยความโกรธ แต่โจห้าวไม่คิดเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ เขาคว้าปืนพลังงานที่เอวยกมันขึ้นและยิงออกไปทันที อ้า หลิวเจียหมิงกรีดร้องปรากฏหลุมเลือดขึ้นบนขาของเขา อันที่จริงสิ่งที่อาจารย์หยางจากสถาบันระดับสูงกล่าวนั้นไม่ได้ผิดเลย เขาสั่งสอนได้ถูกต้องจริงๆอาวุธปืนน่ามีประโยชน์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้ระหว่างพวกเลเวลต่ำๆ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกระทั่งผู้ใช้วรยุทธ์โบราณก็ยังต้องพกปืนในช่วงแรก หลิวเจียซิงที่อยู่ข้างๆชักปืนออกมาเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่ฉินเฟิงไม่ปล่อยโอกาสให้อีกฝ่ายทำเช่นนั้น ฉินเฟิงปรากฏกายขึ้นด้านข้างศัตรู วางมือลงบนไหล่ของหลิวเจียซิง กรอบกรอบอาร์สองไหล่ของศัตรูถูกฉินเฟิงบอเด็กขยี้จนแหลกโดยตรง เมื่อถึงจุดนี้หลิวเจียฝูคนสุดท้ายที่อยู่ในรถเห็นท่าไม่ดี สตาร์ทเครื่องขับหนีทันที จะไปไหนรู้ไว้ซะว่ามันสายไปซะแล้ว ฉินเฟิงเสยะยิ้มเย็นพลางชักเอาปืนพลังงานจากเอวขึ้นมา นี่มิใช่ปืนที่เขาได้แลกเปลี่ยนมาจากซูซิงฝู หากแต่เป็นสินสงครามที่ได้รับมาจากเหอหลี ปัง เสียงปืนดังขึ้นกระสุนเจาะทะลุกระจกด้านหลังของรถมันปริราวแต่กระแหงเหมือนใยแมงมุมวินาทีต่อมา มันก็ทะลุเข้าหลังหัวของอาชญากรคนสุดท้าย รถยนต์ที่ไร้ซึ่งคนควบคุมกระแทกเข้ากับราวบันไดและหยุดลงในที่สุด และเนื่องจากสถานที่ที่พวกเขาต่อสู้กันมันไม่ใช่มุมอับผู้คนที่ผ่านทางก็เริ่มกรีดร้อง พากันหนีกระเจิงด้วยความหวาดกลัว สำหรับคนธรรมดาแม้ว่าสถานที่ชุมชนจะปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขเสมอไป ในสถานที่ชุมชนอาจเกิดการต่อสู้ขึ้นได้ทุกเมื่อและมันคือการต่อสู้ระหว่างคนกับคน ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันโหดร้ายยิ่งกว่าและหากไม่ระวัง คุณก็อาจจะตกเป็นเหยื่ออย่างไม่ตั้งใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ